ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำแกงฮังเลกันนะครับสูตรดั้งเดิมจังหวัดลำปางนะครับสูตรภาคเหนือเลยนะครับครับหมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นนี่เราจะเลือกส่วนที่อยู่ใต้ราวนมนะฮะก็จะลักษณะของหมูก็จะ มันไม่เยอะมันก็จะแทรกพอดีสวยงามนะครับแล้วก็จะมี น้ำพริกแกง น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยนะครับ น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก ผงฮังเล กระเทียมดอง กระเทียม หอมแดง แล้วก็ขิงฝอยนะครับ ทีนี้เราจะมาหั่นหมูให้ดูนะครับว่าหมูหั่นในลักษณะชิ้นเท่าไหร่ มาดูกันครับ ครับเราก็จะหั่นเนื้อหมูนะครับ ตรงนี้หั่นครึ่งก่อนครับเพื่อสะดวกในการ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหั่นตามยาวนะครับหั่นตามยาวของหมูนะ ประมาณนี้นะครับ ให้ได้ชิ้นขนาด นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งประมาณนี้นะฮะ นะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าลักษณะแบบนี้ นะครับ หั่นไว้ นะครับ ถ้าเราแกง น้อยนะครับไม่ได้แกงเยอะเราก็หั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่ามันก็จะได้นุ่มและเปื่อยเร็วบางที่เนี่ยตามเทศกาลต่างๆเวลาเขาแกงกันเยอะเนี่ยเขาต้องหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงเพื่อว่า เวลาเคี่ยวนานเนี่ยหมูจะได้ไม่เละนะครับ เราก็จะหั่นลักษณะแบบนี้ นะครับตอนส่วนผสมของแกงฮังเลเราได้รู้จักกันไปแล้วตอนนี้เราก็จะมาดูวิธีการหมักหมูในการทำแกงฮังเลก่อนนะครับในการทำจำนวนมากเนี่ยเขาจะหมัก ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแต่วันนี้เราทำจำนวนน้อยเราก็จะหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็ได้เราก็จะนำหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไป ครับ น้ำพริกแกงนะครับ ผงฮังเลนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลานะครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ลงไป เพิ่มสีสันด้วย ซีอิ๊วดำนะครับ อันนี้เราดูสีต้องการให้สีดูเข้มข้นก็ใส่ นะฮะดูนะครับทีนี้ก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไปหมักลงไปได้เลยหยุดไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเผื่อชิมรสเพราะมะขามเปียกแต่ละที่เนี่ยความเปรี้ยวไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำเงี้ยครับถ้าทำในปริมาณเยอะก็เอามือใส่ถุงมือนะครับใส่แต่ถ้าทำในปริมาณนี้อันนี้ก็ประมาณ1.5 กิโลนะครับเราก็จะคน ในขณะแบบนี้ คนให้เข้ากัน โอเคพอเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะหมักงี้ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เรียบร้อย นะครับทีนี้พอมาหมักได้ที่เสร็จเรียบร้อย1 ชั่วโมงผ่านไปเราก็จะนำ หมูสามชั้นของเราที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปแกง ลงไปรวนก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ นะครับล้างเอาน้ำใส่ ล้างตรงนี้หน่อย นะครับทีนี้แกงก็เปิดไฟ ปานกลาง นะครับ รวนอย่างนี้นะครับ รวนไป รวนให้หมู เขาเรียกว่าให้หมูมันตึงๆพอสุกก่อนนะครับ ให้เข้าเนื้อก่อนบางทีเวลาเขาแกงเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่น้ำเลยเขาก็จะอาศัยน้ำจากหมูเนี่ยออกมานะครับ เงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าตามหลักโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหมูชิ้นใหญ่ เวลาเราเอาไปแกงเติมน้ำเลยเนี่ยจะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรวนให้หมูเนี่ยสุกหรือว่าหดตัวก่อนนะครับเพื่อให้ข้างในเนี่ยยังมีความนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่เวลาเคี่ยวมันก็จะได้มีความอร่อยขึ้น นะครับอันนี้เราก็จะเคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผัดอย่างนี้นะครับอย่าให้แห้งให้แห้งเราก็เติมน้ำนิดนึงได้นะครับแต่อย่าใส่น้ำเยอะ นะครับ เห็นไหมฮะ แกงฮังเลหรือแกงฮินเลนะครับก็จะใช้เนื้อส่วนอื่นได้แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะนิยมใช้หมูสามชั้นในการแกงนะครับเนื่องจากว่าหมูสามชั้นเนี่ยจะมีทั้งมันแล้วก็มีทั้งเนื้อ ในความสมดุลและความเหมาะสมกันนะครับเนื่องจากว่าทำไมเนี่ยต้องใช้หมูสามชั้นเวลาแกงเพราะหมูสามชั้นมีมันพอแกงออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นการถนอมอาหารของทางเหนือครับเมื่อก่อนเขาไม่มีตู้เย็นเขาจึงเอาหมูสามชั้นมาผสมกับพริกแกงแล้วก็เอาไปแกงไปรวนพอไปรวนไปแกงเสร็จเรียบร้อยน้ำมันจากหมูสามชั้นออกมาเนี่ย มันก็จะลอยหน้า มันจะลอยหน้าแกง แล้วก็แกงนี่ไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นก็ได้ เขาก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยเวลากินก็เอามารับประทานได้เลย นะครับเนาะ เนี่ย แต่สมัยนี้อากาศบ้านเรามันร้อนนะครับทำเสร็จก็ทางทิ้งเย็นก็ถนอมอาหารก็คือเอาเข้าตู้เย็น แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะรวนๆเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งเหมือนกันนะแต่น้ำมันจะเยอะมากแบบนั้นนะครับ นะฮะแล้วก็ไม่ได้ปรุงรสเข้มข้นรสจัดแบบสมัยนี้ ก็จะเป็นมันๆจืดๆนะแต่เดี๋ยวนี้เราก็เอารสชาติของคนไทยรสชาติคนที่ ทานในปัจจุบันก็จะออก3รสนะครับ ก็จะมีรสเปรี้ยว เค็มหวานแล้วก็กลมกล่อมพอดีนะครับ แล้วก็หอมจากพริกแกงนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ผัดรวนไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะหมูเราก็จะเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ ครับผมเวลาเราผัดนะครับ ผัดนี่ก็เหมือนกับเป็นการเอาน้ำพริกเนี่ยไปผัดให้โดนความร้อนให้น้ำพริกแกงเนี่ย โดนน้ำมันโดนความร้อนแล้วก็สุกจะมีความหอมขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาแกงเลยเติมน้ำเลยเนี่ย น้ำพริกแกงจะไม่โดนผัด แกงเราก็จะไม่หอมเครื่องเทศขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นพอผัดได้ที่เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะฮะ พอรวนแล้วก็หมูพอจะสุกแล้วนะครับใกล้ๆสุกเราก็จะเติมน้ำนะอันนี้น้ำที่เราหมักเมื่อกี้ ใส่ลงไปนะครับ สัดส่วนน้ำกับหมูจะต้อง เท่ากันหน่อยนะครับ อันนี้ เติมน้ำลงไปนะครับ ถ้าเป็นบางที่ เขาอาจจะไม่เติมน้ำเขาก็จะรวนๆแห้งๆไปนะครับแต่อันนี้เราเติมน้ำเพื่อเคี่ยวสักนิดหน่อย นะครับเห็นไหมฮะ ครับหลังจากที่เราเคี่ยวกันมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนใกล้จะได้ที่ก็เดี๋ยวเราก็จะนำส่วนผสมของ กระเทียมดองนะใส่ลงไปเลย กระเทียมนะครับ หอมแดง แล้วก็ขิง นะครับ หั่นฝอย ใส่ลงไปแล้วก็เคี่ยวไปต่อจนเครื่องพวกนี้นุ่ม นะครับจนสุกนะครับ นะครับดูนะครับแกงฮังเลหลังจากที่เราเคี่ยวไปแล้วชั่วโมงครึ่งนะฮะอันนี้แบบนุ่มกำลังดีแต่ถ้าใครชอบแบบนุ่มละลายในปากเลยก็ประมาณ2ชั่วโมงได้เคี่ยวไฟอ่อนๆไปนะครับถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำนิดหน่อยได้เห็นไหมฮะสังเกตว่าน้ำแกงฮังเลมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ดูอย่างนี้ดูเหมือนจะใสๆหน่อย แต่ก็ดูข้นเข้มข้นพอดีเห็นไหมฮะลักษณะเข้มข้นนี้เดี๋ยวถ้าเราปิดไฟเรียบร้อยแล้วเนาะตั้งทิ้งไว้จนเย็นเนี่ยน้ำเขาจะข้นแบบข้นอีกเพราะตอนนี้มันร้อนอยู่พอร้อนอยู่เนี่ยเครื่องแกงอะไรยังไม่ค่อยข้นดีนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ นะอย่าให้แกงข้นเลยถ้าแกงข้นที่ในกระทะเลยหรือในหม้อเลยเนี่ยเวลาตักขึ้นมามันจะแห้งมากมันดูไม่น่ากินเพราะฉะนั้นให้คุณนะครับแกงลักษณะแบบนี้พอให้มีน้ำขลุกขลิกแบบนี้ มีน้ำมีเนื้อขลุกขลิกตักแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาเขาเย็นเนี่ยน้ำตรงนี้ก็จะข้นขึ้นจะพอดีนะครับอันนี้พร้อมเราพร้อมจะตักเสิร์ฟนะครับพร้อมจะตักเสิร์ฟแล้วเห็นไหมตักอุ้ยสามชั้น น่ากินนุ่มนะครับดึงหนังอะไรออกให้เรียบร้อยล้างให้สะอาด นะครับนี่ ใส่ลงไป ตักเสิร์ฟลงไป นะครับ แกงฮังเลสามชั้นเลิศรสนะ อร่อยอร่อยลองไปทำดูกันนะครับ ครับสำหรับเมนูแกงฮังเลหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะคลิปวิดีโอนะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแกงฮังเลหมูนะคะทีนี้เราอาจจะมาดูจากคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าเนื้อนะคะ ส่วนของเนื้อหมูที่นิยมเอามาใช้นะคะในคลิปท่านบอกว่าจะต้องเป็นหมูสามนะคะจริงๆแล้วสามารถเราใช้ในส่วนของเนื้อแดงก็ได้นะคะแต่ว่าเนื้อเนี่ยมันก็จะมีความกระด้างนะคะที่ในท่าน อาจารย์อัดนะคะท่านนำเสนอบอกว่าจะต้องเป็นหมูสามชั้นนะคะหรือถ้าอยากคิดว่าหมูสามชั้นแล้วมันเยอะนะคะเนื้อในส่วนของเนื้อหมูที่เอามาใช้นะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะเพิ่มความนุ่มนั่นก็คือในส่วนของสันคอหมูนะคะแล้วก็ในส่วนของ มีคำถามนะคะจากทางบ้านว่าในส่วนของเครื่องแกงนะคะที่เอามาทำแกงฮังเลเนี่ย เราใช้น้ำพริกนะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างหรือว่าใช้ น้ำพริกอะไรนะคะโดยปกติเราก็จะใช้เป็นพวก น้ำพริกแกงคั่วนะคะแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของตัวผงฮังเลนะคะหรือผงฮินเลนะคะแล้วก็มีการใส่ผงขมิ้นลงไปนะคะวันนี้นะคะเราก็มีตำรับนะคะท่านไหนที่ดูคลิปแล้วอาจจะ ชมหรือจดไม่ทันนะคะเรามีสูตรมีตำรับของแกงฮังเลมาฝากนะคะเดี๋ยวดูในส่วนของตัว PowerPoint ได้นะคะในส่วนของ องค์ประกอบ นะคะ ก็จะมีในส่วนของ ตัวของ พริกแห้งนะคะพริกแห้งพริกอันนี้เราจะไม่ได้ใส่เป็นพริกที่เผ็ดร้อนนะคะเราจะใส่ให้มันมีเพิ่มสีสันด้วยนะคะแล้วก็มีความเผ็ดปลายๆนะคะแล้วก็มีการใส่พวกตะไคร้นะคะตะไคร้ข่าลงไปนะคะแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตัวของผงฮินเลนะคะซึ่งในผงฮินเลเนี่ยก็มีส่วนประกอบของพวกเครื่องเทศนะคะหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกผักชีอบเชยยี่หร่านะคะ ลูกกระวานดอกจันนะคะลูกจันนะคะซึ่งมันมีองค์ประกอบเยอะมากๆนะคะอาจจะไม่สะดวกนะคะถ้าทางบ้านอยากจะลองทำนะคะเราบอกโอ้ยมันเยอะมากอาจารย์หาไม่เจอหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราถามว่าเราจะมีวิธีการไหนหรือว่ามี ตำรับอะไรนะคะ ไม่ยากค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะอยากจะได้ผงฮังเลไม่มีเดี๋ยวนี้มีสำเร็จรูปแล้วค่ะ หาซื้อได้ตาม ร้านขายพวกน้ำพริกแกงหรือขายของแห้งทั่วไปตามตลาดนะคะมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทั้งที่เป็นแบบผงฮังเลหรือว่าเครื่องแกงฮังเลแบบดิบนะคะแบบสดหรือแบบที่เป็นสำเร็จรูปนะคะอันนี้สะดวกสบายมากนะคะหาซื้อหาจัดหาได้นะคะอันนี้ก็จะมีภาพมาฝากนะคะว่าในท้องตลาดจริงๆมีหลากหลายยี่ห้อมากกว่านี้นะคะแต่อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ นำมาให้ชมนะคะเผื่อท่านไหนเย็นนี้ค่ำนี้ดูจากคลิปวิดีโอของเราแล้วเราอยากจะกลับไปทำนะคะลองดูนะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นตำรับเครื่องแกงนะคะที่จะ ให้เห็นภาพชัดเมื่อสักครู่อาจจะภาพไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ยกมาขยายใหญ่ให้เห็นนะคะจะได้เห็นว่าเป็นเครื่องแกงฮังเลนะคะที่ เอาไปทำเอาไปหมักนะคะอย่างในขั้นตอนคลิปของอาจารย์อัดก็คือท่านจะเอาเครื่องแกงทั้งหมดหรือส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยเอาลงไปหมักกับหมูนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นหรือส่วนของสันคอหมูก็ได้นะคะหมักทิ้งไว้นะคะให้มันเข้าเนื้อแล้วเราก็เอามาแกงนะคะ ทีนี้ในส่วนของ เครื่องแกงนะคะบางทีบอกว่า แล้ว ในส่วนของผงฮินเลอย่างเงี้ยค่ะบางทีไปซื้อบางท่านอาจจะไม่รู้จักแต่บางยี่ห้อเขาก็จะแบบ ลักษณะเหมือนเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นพวกผงมัสลาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้แทนได้นะคะก็ในนี้ก็จะมีเครื่องเทศนะคะหลายชนิดเหมือนกันนะคะก็จะ เอาไปประกอบถ้าเป็นผงมัสลาเนี่ยเอาไปทำอาหารในกลุ่มของประเทศ อาหารอินเดียได้นะคะที่จะมีเอกลักษณ์นะคะเป็นของตัวเองในส่วนของเครื่องเทศนะคะ หรือบอกว่า ทำยากนะคะ ขี้เกียจมาโขลกเครื่องแกงนะคะเดี๋ยวนี้มีสำเร็จรูปมีหลายยี่ห้อมากนะคะแต่ที่อาจจะบอกว่า อยากแบบเอามาทำเลยไม่ต้องเอาไปผัดเอาอะไรอย่างเงี้ยก็มีน้ำพริกแกงสำเร็จรูปที่เขาผัดเรียบร้อยแล้วมีถึงเวลาก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็เอามาคลุกเคล้าผสมหมัก แล้วก็เอามาผัดได้เลยนะคะมาแกงได้เลยนะคะในส่วนของแกงฮังเลนะคะอันนี้ก็จะเป็น คุ้นหน้าคุ้นตาในลักษณะของส่วนของฮังเลม่านนะคะที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้